สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กราฟนะเหรียญที่โดดเด่นในช่วงนี้กันนะครับก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Bitcoin ก่อนแล้วกันนะว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไงนะครับก็ Bitcoin นะครับ มีการเบรกนะครับแล้วก็ทำ New High ใหม่นะครับตอนนี้เนี่ย ทำได้3รอบนะครับคือแนวต้านตรงนี้ครับ 18,500 นะไม่ได้เป็นแนวต้านแรกนะครับที่ เบรกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ มาผ่านแนวต้านที่2อีกนะครับที่ 21,500 ตรงนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีอีกแนวต้านเล็กๆตรงนี้นะครับก็ตรงแถวๆ 22,764 ก็สามารถที่จะผ่านขึ้นมาได้แล้วครับคราวนี้ยังมีเป้าหมายนะที่ น่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญในช่วงระยะนี้นะก็คือตรงแนว 25,180 ตรงแถวนี้นะครับ ถ้า ทะลุขึ้นไปได้อีกเนี่ยน่าจะเป็นการยืนยันการกลับตัวที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าตอนนี้ภาพการกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับจากการที่ สามารถทะลุเส้น EMA ทั้งเส้น200วันแล้วก็เส้น100วันขึ้นมาได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเส้น100วันเนี่ยมันกำลังจะ ตัดนะครับเส้น200วันขึ้นด้วยนะก็จะเป็นการ ที่จะอาจจะเกิด Golden Cross ก็เป็นไปได้นะเพราะในการเกิด Golden Cross เนี่ย มันอาจจะเกิดได้ช้านะแต่ว่ามันค่อนข้างจะมีความแม่นยำสูงนะเพราะว่ามันจะเป็น indicator ที่ช้านะครับแต่ว่ามันจะช่วยยืนยันแนวโน้มได้อย่างดีนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสำหรับ Bitcoin ก็อาจจะมีปัจจัยเสี่ยงนิดนึงนะครับคือตัว RSI เนี่ยก็ขึ้นมาใน Time Frame Day เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มจะมีโมเมนตัมนะที่ อ่อนแรงลงนะก็คือไม่สามารถทำ high ใหม่ได้อย่างเงี้ยครับตรงนี้นะมันก็คือการเกิดแนวโน้มของ bearish divergence นั่นเองใน time frame day นะครับก็ต้องดูนะครับว่า ราคามันก็ขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากนะครับถึงแม้ว่าขึ้นมาเร็วแล้วจะมีการพักตัวสักช่วงหนึ่งนะครับแต่ก็ ต้องยอมรับว่าตอนนี้ก็เริ่มมีความเสี่ยงแล้วที่มันอาจจะมีการปรับฐานลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ไงก็ตามแต่ในช่วงนี้นะมันก็ยังพอเทรดได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังอยู่ พอสมควรทีเดียวก็คือไม่ใส่ position จำนวนเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมีการปรับฐานลงเนี่ยด่านแรกก็ลองมองที่ 21,500 ตรงเนี้ยนะครับ อาจจะ รับอยู่ไหมอะไรเงี้ยถ้ารับไม่อยู่เนี่ย ก็ลองดูเส้น EMA 200 ก็ได้ครับก็อาจจะ 21,100 อะไรเงี้ยนะครับตอนนี้เนี่ย จุดที่จะบอกว่า ภาพการฟื้นตัวเดียวอาจจะจบเนี่ยก็คือลงมาแตะถึงระดับต่ำกว่า 20,000 ลงไปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่า ถ้าราคาจะฟื้นตัวเนี่ยมันก็ไม่ควรจะลงมาเยอะมากนะครับ ก็คือช่วงนี้นะถ้าใครเทรดสั้นระหว่างวันนี่ก็พอจะเก็งกำไรได้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะหวังแบบระยะกลางๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะรอสักนิดนึงก็ได้นะครับมันน่าจะมีรอบย่อ แรงๆเกิดขึ้นแหละ นะครับ แนวต้านก็ 25,182 ตรงนี้นะก็เป็นด่านสำคัญนะครับยังไม่รู้จะผ่านได้ ในเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้าหรือเปล่านะแต่ก็ระวังนะครับ RSI ก็น่าจะ ตอนนี้ก็ overbought นะฮะแล้วก็มี bearish divergence นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ Bitcoin ทีนี้เรามาดูเหรียญที่ร้อนแรงเลยก็คือ APT นั่นเองนะครับ นะครับก็ตอนนี้เป็นเหรียญ ก็พยายามจะเป็นบล็อกเชน Layer 1นะเขาบอกเขาเคลมว่ามีความเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ ช่วงแรกของการ list ตลาดราคาพุ่งแรงมากนะฮะแล้วก็มีการย่อตัวลงที่ ค่อนข้างเร็วนะครับ นี่ฮะ RSI ไม่ต้องพูดถึงนะครับตอนนี้ก็ overbought แน่นอนนะเอาออกก็ได้นะครับ โอเคตรงนี้นะครับถ้าวัดจาก Fibonacci Retracement นะครับตอนนี้เนี่ยมัน ทะลุเป้าตรง 161.8 ไปแล้วตรงประมาณ15 ดอลลาร์นะครับทะลุไปไกลเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ก็เริ่มชะลอแล้ว เอาเป็นว่าแนวรับแรกเนี่ยก็ใช้ตรงนี้เลยครับตรง15 ดอลแล้วกันนะครับตรง Fibonacci 161.8 ตรงนี้นะครับต้องดูกันครับว่า จะไปต่อได้หรือเปล่านะที่แนว 261.8 ตรงนี้นะครับ 22.40 นะครับถ้าโฟโม่มากๆเนี่ยจะไปถึงตรงนี้เลยครับก็ 423.6 นะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงหรอกนะที่อาจจะจบแค่ตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็พอถึงเขารอบย่อเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับว่าจะย่อถึงไหนอะไรเงี้ยนะครับก็ APT เนี่ย ในแง่ของพื้นฐานนี่ก็อาจยังไม่ได้เข้มแข็งมากอะไรเงี้ยก็ ให้มองเป็นการเทรดเก็งกำไรด้วยกราฟไปก่อนแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะสาย day trade เนี่ยถ้าเกิดมีการย่อระหว่างวันอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นระยะกลางเนี่ยยังไงก็ต้องรอย่อแรงๆสักรอบหนึ่งนะครับ ตรง แนวรับตรง15 ดอลนะครับหรือแย่ที่สุดเนี่ยอย่าหลุดประมาณ10 ดอลตรงนี้นะครับ คือมันเป็นจุดที่ breakout ขึ้นมาได้แล้วไงนะครับก็ ใช้เป็นแนวรับสำคัญตรงนี้เลยนะครับ ก็ เน้นย้ำนะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะก็ระวังความเสี่ยงไปด้วย นะครับแต่เทรดตามน้ำได้นะครับ position น้อยๆไปก่อนนะครับสำหรับ APT นะครับ อีกตัวนึงที่มาแรงนะฮะก็คือ OP หรือว่า Optimism นั่นเองก็ตอนนี้ธุรกรรมบน Layer 2 เนี่ยมัน เติบโตเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดดูจาก Fibonacci ที่เป็นแนวรับเนี่ยก็ เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนใหม่นะครับต้องเปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ break out ตรงเส้น เป็น channel ที่เป็น ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะก็ขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ มีสะบัดก็เร็วด้วยอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป้า ถ้าเกิด OP จะเป็น wave 3ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็เดานะว่า นี่จะเป็น wave 1 2 ขึ้น 3 นะครับ OP ก็อาจจะมีเป้าตรง 160.8 นะครับ 3.247 ตรงนี้ นะครับก็ดูแล้วจะเป็นไปได้นะเพราะว่า คือเขาก็มีการพักย่อไประยะระยะนะครับถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเร็วก็เถอะ นะครับ สำหรับ OP ก็แนวรับแรกเนี่ย คือตอนนี้มันก็ทะลุเส้นนี้เข้ามาแล้วนะก็ลองดูตรง รับมันค่อนข้างสั้นเนอะตรง 2.249 ตรงนี้นะครับ ถ้าโมเมนตัมจะไม่เสียนะจะไปต่อได้อะไรเงี้ยนะครับเป้าเนี่ยลองดูเขาว่าจะไปถึงตรง 3.247 หรือเปล่านะครับตรงแนวฟิโบนัชชี168 161.8% นะครับ ถ้าดูจาก โมเมนตัมแล้วก็มีโอกาสจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเด่นในรอบขาขึ้นที่ผ่านมา รอบนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่ให้โฟกัสเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับ Optimism นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับDYDX ตัวนี้ก็หายไปนานเลยนะครับเพิ่งจะมาแรง ในช่วงไม่กี่วันนี้เองนะครับ โอเคครับก็ DYDX ตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วเขามีแนวต้านสำคัญนะที่ต้องเบรกเอาให้ได้นะมันคือตรงนี้ครับ 2.731 นะครับ แต่ถ้าดูจากพื้นฐานแล้วก็ดูจากตอนนี้เหมือนตลาดกำลังเหมือนเปลี่ยนตัวเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ DYDX ก็จะเป็นตัวต่อไปก็ได้นะที่ อาจจะรอที่จะ break out กลับไปขาขึ้นในรอบต่อไปอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้EMA 100 เนี่ยเขารับได้แล้วนะครับลงมารับตรงนี้ได้ตอนนี้ยังไม่ผ่าน EMA 200 นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับว่า DYDX เนี่ยก็น่าจะ break out ให้ตรง แนวต้านนี้ขึ้นไปได้แหละนะครับที่ 2.731 ในรอบนี้นะก็รอราคา จะว่าไปมันก็ย่อมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเป็นการซื้อนะครับเก็งกำไรเพื่อลุ้นในการ break out เนี่ยไปขายตรงนี้ก่อนเลยก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าผ่านตรงเหมือนตรงนี้มันจะเป็น triple top เลยนะคือ เป็นการทดสอบแนวต้านในครั้งที่3อะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังมองว่า ถ้าเกิดมีการย่อลงมานิดนึงอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นตรงที่น่าสนใจนะครับในการที่จะ เข้าไปเก็งกำไรนะครับเพื่อชนแนวต้านตรงนี้ นะครับผ่านไม่ผ่านไม่รู้นะครับ ก็อาจจะขายตรงนี้ไปก่อนแล้วก็รอลุ้นนะครับตามสูตรนะครับว่า ถ้าเกิดมันไม่ผ่านแล้วก็ขายทำกำไรไปก่อนนะครับผ่านเนี่ยก็ break out ขึ้นไปสุดท้ายแล้วมันก็ย่อลงมา retest อยู่ดีนะครับ เอาชัวร์ๆก็คือรอตรงนี้นะครับผ่านแล้วก็ retest ลงมาตรงแนวรับตรงนี้แล้วก็ค่อยเข้าไปรับก็ได้ นะครับสำหรับ DYDX นะครับ ต่อไปนะไอตุนที่มาแรงนะก็คือ LDO นะก็เป็นพวกกลุ่ม Liquid Staking นะครับตอนนี้ TVL ก็เป็นอันดับหนึ่งในกลุ่ม DeFi นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวปรับฟิโบนัชชีใหม่นะครับ นี่ ตรงจะคล้ายๆ OP เนาะนะครับคล้ายๆ OP เหมือนกันโอเค นะแต่ ยังถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย OP จะไปเร็วกว่านะครับ LDO นะจะตามไป ก็แนวโน้มก็ยังไปได้นะก็มีเหวี่ยงมีผันผวนอะไรบ้างนะแต่ว่าเป้าแรกเนี่ยตรง 3.103 เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าตลาดยังมีโมเมนตัมขึ้นอยู่อะไรเงี้ยนะครับแนวรับอันแรกก็ลองดูตรงนี้แล้วกัน 2.243 ตรงนี้นะครับ น่าจะรับได้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าทะลุตรง 2.625 ขึ้นไปเนี่ยทีนี้อาจจะไปเทสตรง 3.103 เลยก็ได้ นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะต้องจับตาไว้นะครับสำหรับ LDO หรือ Lido นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะอันนี้เป็นเหรียญในกลุ่ม AI นะครับ อาจจะได้กระแสของตัว ChatGPT มาก็ได้นะครับ น่าสนใจนะคือตอนนี้ เส้น EMA 100 200 กำลังตัด Golden Cross ขึ้นนะครับ แล้วก็เขาถ้าในภาพใหญ่เนี่ยคือเขาก็ เบรกตรงแนวต้านสำคัญตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตรง 0.1917 ตรงนี้นะฮะแต่ก็ไม่ย่อเลยตอนนี้ก็ยังแบบ จิกจักอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างเหวี่ยงระหว่างวันนะครับ ก็ถ้าเกิด ย่อแรงๆลงมา ไม่ต่ำกว่าตรงนี้นะ 0.1929 ก็อาจจะเป็นโอกาสเข้าซื้อได้ นะครับ กระแสของ AI ก็น่าจะ มาสักพักหนึ่งอะตอนนี้เรื่องของ ChatGPT กำลังมาแรงก็ทำให้เหรียญนี้ก็กลายเป็นเหรียญที่น่าจับตาเหมือนกันนะครับ ว่ามีโอกาสจะ ถูกเก็งกำไรขึ้นไปแต่ยอมรับว่าในส่วนพื้นฐานเนี่ยมันยังไม่ค่อยแน่นมากนะครับ use case เนี่ยมันยังไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ระวังไว้ดี แต่ถ้าพวกเหรียญที่มันเป็น market cap เล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ โอกาสจะไปได้เร็วเนี่ยมันก็ ไม่มีสูงนะครับ ถ้าจะมีการเก็งกำไรขึ้นไปจริงๆนะครับ ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่จับตาเอาไว้ได้นะครับ กลับไปที่ Bitcoin นะก็ตอนนี้อาจจะมีคำถามนะว่าทำไมช่วงนี้ตลาดมันดูดี Bitcoin ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมองได้3เหตุผลแล้วกันนะครับ ก็คือข่าวร้ายในอุตสาหกรรมคริปโตเนี่ยมันก็ดูเงียบๆไปแล้วนะครับ ส่วนของ Genesis เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยร้ายแรงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็รู้กันอยู่แล้วว่าคงเจ๊งอยู่แล้ว คงล้มละลายอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ใหม่เท่าไหร่นะครับ Binance นะสุดท้ายก็ไม่เจ๊งนะครับ โดน FUD มากมายนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ได้นะ ก็ราคาขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะ ก็โอกาสที่จะมีใครเจ๊งอีกก็น่าจะยากก็แหละนะครับ ส่วนมากมันเกิดจากการเลเวอเรจนี่แหละ แล้วพอราคามันลงก็เลยพังเลย พอราคามันขึ้นเนี่ย โอกาสจะเจ๊งก็ยากขึ้นนะครับ แล้วก็มีปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคนั่นเองนะครับ ก็คือ เฟดก็เหมือนจะ ชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแรงให้มันชะลอการขึ้นแล้วนะ ก็ขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่า พอเงินเฟ้อเนี่ยมันชะลอตัวลงก็ไม่มีความจำเป็นต้องขึ้นแรงแล้วนะครับ ก็อาจจะขึ้น 0.25% ในการประชุมวันที่ 1 กุมภาพันธ์เดือนหน้าก็ได้นะครับ DXY นะครับ ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ย มันก็เลยอ่อนค่าลงนะครับอันนี้มันเป็นขาลงเลยครับ พอมันขาลงแบบนี้เนี่ยนะครับก็ดีต่อสินทรัพย์อย่างพวกทองคำบิตคอยน์แน่นอนนะครับ แล้วก็นี่จะเกิด death cross เรียบร้อยนะครับสำหรับ dollar index นะก็จะเป็นทิศทางการกลับตัวขาลงนะครับ อีก indicator หนึ่งก็คือตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ตอนนี้ผลประกอบการของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเริ่มดีขึ้น เมื่อวานเมื่อคืนเทสลาเนี่ย ก็ผลประกอบการก็ดีกว่าคาด Microsoft ดีกว่าคาด Netflix ดีกว่าคาดนะตอนนี้ก็ ทำให้ มีโอกาสสูงนะครับที่ตลาดหุ้นสหรัฐอย่างNASDAQ เนี่ยครับNASDAQ ลองดูแนวโน้มนะครับ โอเคนะครับก็ NASDAQ ก็ ดูแล้วมีนี่ก็ น่าเนี่ย breakout เส้น neckline ขึ้นมาแล้วนะครับ S&P 500 ก็ทรงดูดีนะครับถ้าเกิดตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมัน ไปได้ดีเนี่ยก็จะส่งผลดีต่อตลาดคริปโตไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็น2สินทรัพย์ที่ น่าจะมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างดีอะไรเงี้ยนะครับก็โดยสรุปนะถ้าตลาดหุ้นสหรัฐดีนะครับก็มีโอกาสที่ mini rally ของคริปโตเนี่ยอาจจะยาวตลอดไตรมาสแรกก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใกล้ไตรมาส2เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องของ recession เข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะซึ่งอาจจะทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐชะลอลงแล้วก็คริปโตก็อาจจะพักตัวบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ น่าจะ ฟื้นจากจุดต่ำสุดแล้วนะครับแต่จะ bullish ไหมน่าจะยังนะแต่ก็น่าจะเป็นแบบเป็น sideway up ไปอะไรเงี้ยนะช่วงนี้คนก็FOMO กันแล้วว่ามันพ้นจาก bottom แล้วอะไรก็จะมีแรงซื้อเข้ามานะครับแต่ว่าผ่านไปสักพักไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆก็อาจจะ ซึมลงบ้างอะไรเงี้ยนะครับ รอจนมีข่าวดีมาช่วยหนุนอุตสาหกรรมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรา การวิเคราะห์นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube นะของ Crypto Hunter นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ